สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแจ่มนะคะ คุณครูแจ่มสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูแจ่มจะมาสอนเรื่อง numbers นะคะ ก็คือตัวเลข 1 ถึง 10 นั่นเองนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ว่า 1 ถึง 10 ออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เนื้อหาบทเรียนนะคะ เรื่อง numbers นะคะ 1 ถึง 10 นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ออกเสียงว่าอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ One, one. Two, two. Three, three. Four, four. Five, five. Six, six.
Seven, seven. Eight, eight. Nine, nine. Ten, ten. ค่ะ เมื่อนักเรียนออกเสียงตามคุณครูแจ่มได้แล้วนะคะ ตัวเลข 1 ถึง 10 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ในหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่มสีฟ้านี้เลยนะคะ ให้นักเรียนทำในหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ หน้าที่ 55 60 และ 67 ค่ะ ค่ะ นักเรียนวันนี้เรามาทำการบ้านนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำการบ้านหน้า 55 แล้วก็ 60 นะคะ อันนี้มาดูหน้า 55 นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่จำนวนและภาพนะคะ ในภาพมีจำนวนเท่าไหร่ ให้นักเรียนโยงเส้นให้ตรงกับจำนวนรูปภาพได้เลยนะคะ ส่วนหน้า 60 นี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพสัตว์นะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมตามจำนวนนะคะ ที่ข้อความด้านล่างนะคะ ที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่น กรอบสีฟ้ากรอบแรกนะคะ ก็จะเป็น three dogs นะคะ dogs แปลว่าสุนัขนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ three แปลว่าเท่าไหร่คะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วนักเรียนก็วาดรูปสัตว์นะคะ สุนัขไปจำนวนตามที่ใต้ภาพได้เลยนะคะ และก็ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนกรอบสีเขียวนะคะ ก็จะเป็น two cats นะคะ two cats cats แปลว่า แมวนะคะ แมวกี่ตัวเอ่ยนะคะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้แล้วก็ใส่วาดรูปนะคะ แมวตามจำนวนที่คุณครูออกเสียงเลยนะคะ และก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ส่วนกรอบสีชมพูนะคะก็เป็น five birds นะคะ five birds นะคะ ให้นักเรียน birds นะคะ แปลว่านกนะคะ ก็คือ five แปลว่าเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนวาดรูปนกตามจำนวนที่กำหนดให้ได้เลยนะคะ และก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ค่ะ นักเรียนการบ้านหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าที่ 67 นะคะ ให้นักเรียนคัดนะคะ ภาษาอังกฤษตามที่กำหนดให้ได้เลยนะคะ เป็นเรื่องตัวเลขนะคะ เวลานักเรียนคัดนักเรียนก็ออกเสียงตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทบทวนบทเรียนนะคะ ทบทวนเรื่องตัวเลขให้นักเรียนอ่านได้มากขึ้นและสามารถออกเสียงได้คล่องขึ้นนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ จบบทเรียนแล้วนะคะ เรื่องตัวเลขนะคะ1ถึง10 นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ Goodbye แล้วพบกันใหม่ค่ะ